One day trip อยุธยาเส้นทางนครหลวงภาชีท่าเรือจะพาไปท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับ
วันนี้
กินเที่ยวมูครบจบในคลิปเดียว ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ และที่แรกที่เราจะไปกันในวันนี้นะครับสวนฝรั่งคุณาไทยอโยธยาสวนเกษตรผสมผสานครับที่เด่นในเรื่องของการปลูกฝรั่งแดงอโยธยา
ส
3 ซึ่งผู้พัฒนาสายพันธุ์ต้องคนนี้เลยพี่ต้นครับเจ้าของสวนสุดหล่อที่จะมาให้ความรู้เราในวันนี้เล่าให้เราฟังว่าฝรั่งแดงอโยธยา
พี่ต้น
3 เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างฝรั่งสายพันธุ์และหลงเป่าซือทำให้ได้ผลที่มีลักษณะโดดเด่น
แตงโม
เช่นมีสีแดงทั้งภายนอกและภายในรสชาติหวานกรอบเม็ดน้อย
ผล รส
ปลูกง่าย และให้ผลผลิตต่อเนื่องตลอดทั้งปีเจ้าฝรั่งแดงอโยธยา
โดย
3 นี้นะครับสามารถปลูกได้ทั้งดินและในกระถางนอกจากนี้นะครับสวนคุณาไทยยังมีการออกแบบระบบน้ำที่เป็นเอกลักษณ์ท่อน้ำอัตโนมัติเพื่อช่วยในการจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ลดแรงงานครับและเวลาในการดูแลสวน
ลงดิน ใช้
ปัจจุบันนะครับฝรั่งแดงอโยธยา 3 มีชื่อเสียงในต่างประเทศเพราะประเทศอินเดียครับบรูไนเวียดนามและลาวทำให้มีการสั่งต้นพันธุ์เข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะครับราคาหน้าสวนต้นพันธุ์อยู่
โดยเฉพาะ ทำ ตอนนี้ราคา ที่
350 บาท ใครสนใจนะครับก็ไปที่หน้าสวนได้เลยไปต่อกันที่ปราสาทนครหลวงครับสถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าและสถาปัตยกรรมที่สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ในอดีตโครงสร้างและการออกแบบได้รับอิทธิพลมาจากของโบราณด้วยปราสาทหินและสระน้ำขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบ
แล้ว โครง โดดเด่น ปัจจุบันภายในปราสาทนครหลวงมีการประดิษฐานพระพิฆเนศโบราณอายุกว่า 300 ปีพิฆเนศปางชนะมารครับประทับบัลลังก์กะโหลก
เป็นพระ ซึ่งองค์พระพิฆเนศที่นี่นะครับจะมีขนาดเท่ากับมนุษย์และมีลักษณะเป็นปูนปั้นกระเบื้องสีติดอยู่ที่บนตัวองค์ว่ามีการประดับตกแต่งนะครับก่อนที่จะหลุดล่อนออกมาตามกาลเวลาสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากไปขอพรปราสาทนครหลวงเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่6โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นแต่ถ้าไปช่วงเย็นหน่อยอากาศจะไม่ร้อน
มีแผ่น คาด ปรา
พาแวะชมผลิตภัณฑ์โลหะกันที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตภัณฑ์โลหะโพทองอรัญยิกโพทองอรัญยิกนะครับเป็นที่รู้จักจากการผลิตเครื่องใช้โลหะเฉพาะมีดอรัญยิกนะครับที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนจากจุดเริ่มต้นของการทำเครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับได้ขยายไปสู่ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอย่างเช่นภาชนะสำหรับโรงแรมร้านอาหารและสินค้า
วิสา โดยเฉพาะ ปัจจุบัน
gift set สำหรับของขวัญของฝากนะครับที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นจากนี้ยังเป็นที่นิยมมากนะครับในปัจจุบันชุดกาแฟชุดช้อนส้อมที่ออกแบบอย่างหรูหราและจัดแพ็กเกจในกล่องผ้าไหมผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนี้นะครับมีการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความดั้งเดิมและความทันสมัยที่โดดเด่นนะครับคือภาชนะโลหะไม่เป็นเพียงการสร้างคุณค่านะครับแต่ยังสร้างรายได้มหาศาล
นอกจาก ทั้ง และ ผลิต สินค้าที่ ฮะ
แล้วไปต่อกันที่วิสาหกิจชุมชนศูนย์ฝึกมีชีวิตตำบลหนองน้ำใสเรียนรู้วิธีการแปรรูปผักตบชวาของไร้ค่าไร้ประโยชน์ให้มีค่าที่นี่เขาจะเอารากไปทำปุ๋ยนะครับแล้วเอาต้นไปทำใยที่เห็นอยู่นี่นะครับคือการรีดใยจากเครื่องรีดใยผักตบชวาเส้นใยของผักตบชวานะครับจะมีความแข็งแรงสามารถเอาไปทำเสื้อผ้าได้จากนี้ยังเอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ครับอาทิเช่นกระเป๋าผ้าทอมือผักตบชวาส่วนใบนะครับเราเอาไปทำจานจานใบนี้นะครับมีคุณสมบัติเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทำจากธรรมชาติย่อยสลายง่ายสำคัญน้ำหนักเบามากนี่แหละสร้างประโยชน์ที่แท้จริงต้นอ่อนทำอาหารอย่างน้ำพริกชวาเสวยนอกจากนี้นะครับถ้าใครไปเที่ยวที่นี่ยังได้ลองทานน้ำตบนะน้ำชงจากผักตบชวาอีกเมนูที่มาแล้วไม่ลองไม่ได้บะหมี่หยกชวาทำจากผักตบชวานะครับนอกจากจะทานได้แล้วจริงๆแล้วนะครับผักตบชวายังมีเส้นใยสูงวิตามินครับและแร่ธาตุหลายชนิดเช่นวิตามิน
จาก ค่า อย่าง ตัว นอกจาก จาก เท่ากับ ที่ ส่วน ที่ทำ นอก มีวิตามิน
A วิตามิน C และแร่ธาตุต่างๆ ตัวต้นสั้นนะครับสามารถแยกไปทำการกระแทกได้ นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้นะครับวิธีการทำไข่เค็มพอกใบเตย อีกหนึ่งวิธีการถนอมอาหารนะครับที่บอกเลยว่ายิ่งทำยิ่งสนุก กิจกรรมที่นี่มีให้เรียนรู้เยอะมากเลยครับใครสนใจมาได้เลย และอีกหนึ่งที่ที่ไม่แวะไม่ได้เลยครับกับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบัวงามสัมพันธ์หนึ่งเพราะที่นี่มีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักคือหมูฝอยที่หอมกรอบวันนี้เลยมีโอกาสครับที่ได้มาดูวิธีการแปรรูปวิธีการทำหมูฝอยนั่นเองเริ่มจากเอาหมูไปต้มนะครับแล้วเอามาฉีกเป็นเส้นๆ
นั่น วันนี้ หรือ เริ่ม การฉีกหมูเป็นเส้นเล็กๆนะครับต้องใช้ความละเอียดอ่อนและความใส่ใจเป็นอย่างยิ่ง หลังจากนั้นนะครับให้เอาไปคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงที่เตรียมไว้คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันทั้งหมดครับทิ้งไว้ให้เครื่องปรุงเข้าเนื้อ
ครับ
หลังจากนั้นนะครับตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่หมูฝอยที่เตรียมไว้ลงไป เทคนิคของพี่เขานะครับคือคนกระทะต่อเนื่องเพื่อไม่ให้หมูไหม้และติดกระทะ ถือว่าต้องใช้ความอดทนสูงมาก หลังจากที่หมูเป็นสีน้ำตาลทองแล้วนะครับ ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน แล้วนำไปปั่นในเครื่องรีดน้ำมัน แอบตกใจเหมือนกันนะ ถ้าไม่รีดน้ำมันจะขนาดไหน หลังจากรีดน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่เขาจะเอามาสุยๆแบบนี้ให้หมูแยกออกจากกัน แล้วหลังจากนั้นนะครับถึงขั้นตอนการอบอีกหนึ่งครั้งครับเพื่อไล่น้ำมันออกให้หมดนี้ก็จะเหลือแต่หมูฝอยนะครับที่ไม่มีน้ำมันเลยได้เลยว่าคนรักสุขภาพก็ทานได้
หมด บอก นอกจากหมูฝอยนะครับที่นี่ยังมีน้ำพริกหมูฝอยหมูสวรรค์ราคาเริ่มต้นที่ 60 บาทเท่านั้นเองใกล้ๆกันก็มีนะครับวิสาหกิจชุมชนตำบลท่าหลวงท่องเที่ยวเกษตรกาแฟที่คนแถวนี้เขาเรียกว่าบ้านสวนกำนันบีที่นี่ไม่เพียงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเกษตรนะครับที่อุดมสมบูรณ์เท่านั้นยังเป็นจุดหมายปลายทางครับของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรกำลังมาแรงอีกด้วยนอกจากนี้นะครับแปลงผักออร์แกนิกไม่เป็นเพียงแต่แนวคิดในการผลิตอาหารที่ดีต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมแต่ยังเป็นวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงกับการดูแลและรักษาธรรมชาติอย่างยั่งยืนเมื่อมาที่นี่นะครับนอกจากจะได้เรียนรู้วิธีการปลูกผักแบบออร์แกนิกยังสามารถซื้อผักสดๆในราคาถูกกลับบ้านได้อีกด้วยนอกจากนี้นะครับที่นี่เขายังมีไม้ใบไม้ประดับจำหน่ายและที่ติดกันด้านในนะครับคือร้านบ้านป่าคาเฟ่เป็นหนึ่งที่ครับที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนนั่งชิลๆดูวิวริมน้ำปล่อยกายไปกับธรรมชาติมองไปมุมไหนก็ผ่อนคลายสุดๆนอกจากที่นั่งที่มีให้เลือกหลายโซนแล้วนะครับด้านในยังมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มไว้คอยให้บริการร้านปิดทุกวันพุธนะครับเปิดตั้งแต่
หรือที่ นั้น เศษ นอกจาก
8:30 นจนถึง 6 โมงเย็นและก่อนกลับวันนี้นะครับแวะกราบพระนอนองค์ใหญ่สุดศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดสตือโดดเด่นด้วยพระนอนองค์ใหญ่สีขาวที่คนส่วนใหญ่มักมากราบไหว้ขอพรในเรื่องการงานสุขภาพโชคลาภเป็นยังไงกันบ้างครับกับ one day trip ท่าเรืออยุธยาท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะสนุกกว่าที่คิดถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดแชร์ไว้แล้วไปเที่ยวกัน